โอเคสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่นสาย support อีกเช่นเคยนะเรามาดูกันว่านี้เราจะ รอดกันอีกหรือเปล่านะ
โอ้โหพี่อ้ำ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับมาเองนะ
เฮ้ยเกิดกับนัตตี้เลยว่ะ
เกิดสี่คนเนี่ยหันไปดูข้างหลังพี่ดิข้างหลังสองคนเ
ไหนอ่ะ
นู่น
นี่ยเจอยังเนี่ยเจอสองคนขอหน่อยแปดร้อยแต้มไปเรา
บ้านนี้
เฮ้ยเพื่อนหนูยังไม่ได้หนูยังไม่ได้สองร้อยกับเพื่อนเลย
ตายได้ละ คุ้มคุ้มคุ้มตายได้ตายได้ตายได้คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เราจะไปด้วยกันสี่คนนี้เหรอพี่ฉีกไปนู่นแล้วกัน
นัตตี้นัตตี้หายนัตตี้ไปไหน
พี่ บอกก่อนนะถ้าเป็นไมเคิลกดเฟซพี่เปมายับนะบอกก่อนเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
กดเฟซกูไปละ
เฮ้ย เฮ้ยนัทนัทช่วยด้วยมันอยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ยบล็อกให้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 หาไม้เข้าหาไม้เข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วบล็อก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 แล้วโอเคกูไปแล้วไปแล้วต่อให้ตัวมัน
พี่อ้ำเขามาแล้ว มาแล้วว้าย ช่วยด้วย
ชนไม่ช่วยแล้วพี่เจ็บแล้วหนึ่งทีเจ็บแล้วหนึ่งที
ช่วยด้วย
แล้ว
ไม่ช่วยแล้วเจ็บแล้วหนึ่งที
พี่ พี่พี่อ้ำพูดปุ๊บมันมาเฉยเลยว่ะเฮ้ยมันเอาหนู
ไอ้เหี้ยกูกูบอกว่ากูเปไม้นะครับ
ช่วยด้วย
ไม่ได้พี่เจ็บแล้วหนึ่งทีไม่ได้แล้ว ต้องเพื่อน
เฮ้ยโทษได้ไฟไฟบ้านดิน
บบ้านเล็กอ๋อใต้ดินโอเคทราบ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 พับไม้เลยพับเปเลยเปมาแล้วออกมาเดี๋ยวพี่พี่ไปถอนให้เปแล้วออกมาออกมา
ทำแล้ว ทำแล้วทำแล้ว โทรได้ไฟบ้านใต้ดินนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จงเหอะนะขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้องล่ะเฮ้ยมันย่อมันย่อมัน stealth แล้วนะ
ได้ได้แต่พี่ช่วยไม่ได้
เฮ้ยนัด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 มันอยู่นี่นัดนัด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งตาม
ไปแล้ว
เห็น
เออนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมมันเอาหนูอ่ะทำไมอ่ะ
โอเคมามามาพี่พี่ถอนโทเทมให้ถอนโทเทมให้ กำลังกำลังวิ่งไปถอนโทเทม โทเทมเดี๋ยวพี่ถอนเองพี่ถอนเอง
อุ้ยกระโดดข้ามมาแล้วคุณพี่
เออเดี๋ยวพี่ถอนโทเทมเองพี่ถอนโทเทมเอง
เอ้ย
เฮ้ยนะ
มันถ้าเป็นกึนถ้าเป็นโทเทม เอ่อไอ้นั่นน่ะที่มันโนวันนะก็ขออภัยนะครับกำลังถอนอยู่
เฮ้ยเอา โหคิดผิดประเดี๋ยวที่กูฉีกอ่ะ
หาไม้พับไม่ทันละ
โอเค
ไปดูกันโนวันหรือเปล่าสามสองหนึ่งตุ้มไม่ใช่เว้ยสวย
ไม่มีมีแต่หน้าต่าง คืออะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ว่าจะถอนไปแล้ว
มันคืออะไร
ไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วด้วยถ้ามามาหาพี่พี่ก็ขึ้นเปไม้ข้างบนแล้วกัน
เขาไปเขาไปบ้านเขาไปหาคนฮิวหรือบ้านสองชั้นนี่แหละสักที่หนึ่งอ่ะ
เหรอพี่ฉีกก่อนแล้วกันพี่กลัวว่ะ
ไม่รู้เขาขึ้นไปบ้านบ้านที่เพื่อนอยู่เปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะ
นัดระวังนะนัดระวังนะไม่รู้เขาเดินไปทางนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเห็นแล้วกำลังวิ่งมาบ้านเล็ก กลับยังไงกลับเปล่าไม่รู้นะ
ไม่น่ากลับหรอก
เขาอยู่ตรง
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่แต่พี่ช่วยไม่ได้พี่ไกลพี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่กับเพื่อนเขาอยู่กับเพื่อน
นัดนัดนัดไปช่วยหน่อยนัดไปช่วยหน่อยพี่พี่อยู่บ้านเล็กพี่ไกลจัดเลยนัดไปช่วยหน่อย
เขาอยู่กับเพื่อน เฮ้ยเขาเขาจะยืนเฝ้าอย่างนี้เหรอถามจริงไม่เอา
ไม่มีไม่มีบอลโล่นะอ่าพี่ยังพี่พี่พี่เขาใส่เลยใส่สามใส่สี่คนเลยไม่มีบอลโล่นะบอกก่อนให้ให้ใครเออให้นัดยกไปโอเค
อุ้ยเขาเอาหนูทำไมไม่นะช่วยด้วย
วิ่งมาวิ่งเข้ามาบ้านวิ่งมาบ้านเล็กได้ปะถ้ามาไม่ได้พี่ไปไม่ถึงนะไกลไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเขาไล่ใครอ่ะเขาไล่ใครเหรอ
ปลาไล่ปลาไล่ปลา
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว พี่น้องเฮ้ยบ้านเล็กอยู่ไหนวะ บ้านเล็กอยู่ไหนโอ้โหหน้ามืดเจอแล้วถึงแล้วถึงแล้วจะถึงบ้านเล็กแล้ว
พี่อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านเล็ก อยู่หลังบ้านพับพับมาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ต่อพับก่อนพับก่อนเดี๋ยวพี่ต่อ
ตรงนอกประตู
เอ้านี่ใครเนี่ย พี่อยู่เป็นเพื่อนอยู่วะ
อุ้ยทืบไม้เร็ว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 จัดจ้าทืบไม้เร็วจัดจ้าบายเบบี้
พี่ ไม่พี่อยู่ข้างๆบ้านเล็กอยู่เพื่อนอยู่อะ
เฮ้ยเขาเป็นอะไรกับหนู
รับหนึ่งทีแล้ว
เขาตามหรือเปล่าเขาตามใคร
ตามปลาตามปลา
เขาตามกูใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงยังอยู่บ้านเล็กอยู่ปะ
เฮ้ยเขาอยู่กับหนูเขา
ไม่อยู่แล้วพี่
เขาอยู่กับหนูโอ้ my goodness
หนูหนูหนูอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่หน้าบ้านใต้ดินหน้าบ้านใต้ดินหน้าบ้านใต้ดิน
เฮ้ย หน้าบ้านบ้านใต้ดินลงไหนวะเอากูหลงทางเอาเจอแล้ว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 อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มไม้ปะไม้ปะ
ตรงบ้านเหลี่ยมตรงบ้านเหลี่ยม <laughs> ไม่ไม้หน้าฮุกเลยแทงหลังหมดแล้ว
อ่ะวิ่งให้เห็นเลย อ่าโอเคตามพี่นะ
จริงหรือเปล่า
เพื่อนไปไปอีกห้องแล้ว
กลับกลับเอ้ยเขากลับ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 ไม่นะ เขาทำอะไรอ่ะโมลี่เหรอไม่ได้โมลี่ไม่ได้เขาย่อเอ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ พี่อ้ำเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ คุณคุณผิดหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
คุณพีไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยเฮียกูไปแล้ว
คุณคุณพีไม่เล่นโกดเฟสนัดเราเต็มแล้วนะ
กูเจ็บอยู่
นัดเราอยู่เลยป่ะอยู่เลยป่ะอยู่เลยป่ะ
ตายยาก บายไม่ได้พี่เปนะบอกก่อนพี่เปนะ เฮ้ยกลับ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 แล้วเออดีนะเห็นไหมพี่จำที่จะปากูตัวตัวใครตัวมันจังหวะเนี้ยไปแล้วไอสัตว์ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย ไม่นะอย่าทำแบบนี้สิคะ
มันใครเนี่ย เฮ้ยทำไมตามกูวะ
หนูก็ไม่รู้เฮ้ยไม่มีไม้เลยโคตรโลกไม่ใช่เขาตามหนูนั่นแหละ
เอามาพับให้ อืมบางงี้เลยเอา
<laughs> เขาไล่ใคร
มาเขาอุ้มพี่แล้วปล่อยเขาอุ้มพี่ไป
เขาเอาหนูใช่ไหม
โอ้
เขาอุ้มจริงเหรอ
กูเจ็บอยู่ด้วยเอาไม่เป็นไร
เฮ้ยหนูงงกับเขามากๆอยู่ดีเขาก็ไปยืนมองหนูคืออะไรวะ
อ้าวทำไมเขาไม่ไม่แคมป์พี่อ่ะเขาเดินไปหาปลาน่ะเดินไปเลยอ่ะ บาร์บีคิวบาร์บีคิวเดินไปแล้วเดินไปแล้ว ช่วยดิ
เดินไปไหน
เดินไปหาปลานั่นแหละ มาแล้วนะบอกแล้วนะ
อุ๊ย
อ่ะ double heal เลยงั้น
โหจะฮิวเสร็จแล้ว
เป็นอะไรกับปลาวะมึงก็ไม่ใช่ขาแมงมุมนะ
เฮ้ยเขา เขาไม่อุ้มอ่ะเอ้ยอุ้มเหอะเออดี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 
ไม่ทันแล้ว โอ้อยู่โคตรไกลโอ้มี stat ด้วยของมึงครับ เครื่องนี้ปั่นที่กี่คน สองว่ะปั่นเลยปั่นเลย สองหรือสามปั่นปั่นเอาให้เสร็จ
อะไรกันครับ
ทำไมเอาเปล่าวะ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เขาไม่แคมป์พี่เลยนะเขาแบบเดินเดินไปเลยอ่ะ
เขาไป
มาแล้วนะ มาแล้วนะ
เขาไปเขาไปเขาไป
มาแล้วมาแล้วโอ้โหกูไปแล้ว
เขาย่อเอ้ยเขาเขาเขาย่อไปเขาย่อไปเขา
ใช่เขาย่องไปนี่แหละมาแล้ว
เห็นหัวแล้วพี่
วิ่งเอาเพื่อนเพื่อนมึงไม่วิ่งอะเพื่อนเอาเรียบร้อยนัดโดน
เอานัด
นัดนี่แหละ
นัดพี่บล็อกให้นัดก่อนให้ให้เพื่อนไปช่วยไหม
มีไม่มีใครมาช่วยเลย อันนี้ใครเนี่ยพี่อ้ำเอ้ยเขากลับมาพี่อ้ำ
ไม่มี borrow อ่ะ ไม่มี borrow อ่ะทำไงดีวะ
ไม่นะ
ไม่ไม่มี borrow อ่ะ ทำไงดีอ่ะ
นัดระวังนัดนัดเอ้ยเพื่อนอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ไม่มี borrow อ่ะ
เพื่อนเพื่อนเหมือนจะโอ้ยเขาเขาย่ออยู่ข้างหน้าอะไรนะ
ไม่พี่ไม่มี borrow อ่ะพี่ยกข้างกันพี่ trade ให้มาไม่มี borrow อ่ะเอาตรงๆไม่มี borrow วิ่งฉีกเลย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 วิ่งฉีกวิ่งฉีกวิ่งฉีกถาม
ฉีกไปไหน
ไม่รู้มัน
โอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหช่วยด้วย
แทงหลังใช้ยังยังใช่ปะใช้ไปก่อน
ยังยังไม่ได้ใช้ยังไม่อุ้ยไม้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 ขอไม้ละเออล้มต้นไม้เลย
ช่วยไม่ได้ว่ะมันไม่มี borrow อ่ะ
ล้มต้นไม้เอ้ยอุ้มแล้ว
ไม่ได้อยู่ดีแทงใช้ไปเข้าโรงเรียนไปพับไม้ให้หมดเลยเข้าเรียนไป โรงเรียนประตูด้านขวาไม่เปิดนะเหมือนทุกทีอ่ะบอกก่อน
เฮ้ยพี่อ้ำหนูไปไม่ได้
ชิบหายแล้วบล็อกไม่ได้แล้วอ่ะโทษที
บ้าน
หนูตายแล้วน่ะอุ้ยหลอกไฟเออ
มันเป็นไรวะ คนรู้จักเหรอ
แล้วสิไม่รู้อ่ะ เออหนูตายแล้วเขาไม่อุ้มด้วยตอนเนี้ยเขายืนมองหนูอ่ะ
แทงหลังไปแทง
โคบไว้เจ็ดสิบแปดสิบบอกพี่มีฮิวไว้
เฮ้ยเขาอุ้มแล้วเขาอุ้มแล้วหนูตายแล้ว
บล็อกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเขาพาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสาเสาเสานี้ปะ
ทูตอยู่ข้างหลังทูต น่าจะใช่น่าจะใช่
บล็อกคนหนึ่งได้ปะพี่กำลังไปขอคนหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนมาบล็อกเพื่อนมาบล็อกเพื่อนมาบล็อก
บล็อกสองทีได้ปะวะ
เฮ้ยเพื่อนฉายไฟอุ้ยจะหลุดแล้วอีกนิดเดียว
อยู่ไหนอะ
ไม่นะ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 อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไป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 
ไม่นะเขาอยู่กับใครเขาตามหนูนะอยู่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่พี่ขอไม้แผ่นนี้ไปก่อนไปอยู่วะไปก่อนไปก่อน
คนวุ่นวาย เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาหาใครเหรอ เขาคงไม่หาหนูเนาะ
เอ้าเขาไปไหนอะเอาหาเชอริวเฉยเลย
เขาเป็น
เฮ้ยมามาเล่นไม้แผ่นพี่ได้พี่ฉีกให้ ไปไหนอะไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่กับกูเฉยเลยมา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 
มีเครื่องไหนจะเสร็จแล้วเปล่า
อยู่
เราฮิวแล้วเราฮิวแล้วนะจุดไหน
อยู่ ใช่
บ้านใต้ดินเหรอ
ขวา
บ้านใต้ดินบอ
ใช่ขวาเดิน
ไหน
โอ้โหไม่ไหวแล้วพับมาแล้วแตกเลย
ไหนอ่ะ ตอนนี้เราไม่เห็นนัดเลย
ใครวะ
เขาเขาย่อใช่ไหมพี่
คุณพีทเหรออย่านะกูด่านะเรื่องอย่างเงี้ยฆ่าเลยฆ่าฆ่าเลยอย่า เพื่อนกูเหรอไม่ใช่อ่ะเราเพื่อนเพื่อนปลาหรือเปล่าเพื่อนพี่ไม่คนจะหนีเพื่อนพี่จะฆ่าฆ่าเลยเฮ้ยถอนเสาขอบคุณครับ
เฮ้ย ใครถอนนะนัดถอนเหรอ
ใช่ใช่แต่ไม่ได้อยู่ดีไม่ได้ไม่ได้ไปก่อนไปก่อนพี่เฟสสองได้ได้
แต่หนูว่าเฟสสุดท้ายแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย
อืมพี่ไม่รู้จะบล็อกปลายังไงแล้วกูหมดปัญญาเมื่อกี้
เขาอยู่กับใครเขามาหาใครเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้พี่เงยหน้าอยู่เงยหน้ารับกรรมอยู่ไม่รู้ ตามเชอริวตามเชอริวตามเชอริวช่วยได้ช่วยได้ตามเชอริว
เดี๋ยวเชอริวก็กูใช่ไหมใกล้ๆกันอะ
ได้รู้ว่าปลาอยู่
โอ้ยมันกลับมาแคมป์กู
วันแคมป์ทุกคนเลยพี่ตอนเนี้ย
อยู่หน้าอยู่หน้ารถหน้าหน้ารถพยาบาลระวังขี่อยู่หน้ารถพยาบาลอยู่หน้ารถพยาบาลเลยมันย่ออยู่ย่อไปย่อมาอยู่เนี่ยไอคนที่ย่องมาหัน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 ซ้ายเจอผีเลยระวังมันย่อมารถพยาบาลอ่ะ
ไม่
ผีอยู่ตรงไม้อ่ะเห็นปะผีย่ออยู่เห็นปะเห็นยังเห็นยังผีแล้วย่ออยู่อ่ะเออผีไม่เอาด้วย <laughs> โอ้ผมยักหน้าให้กูด้วย
นัดไปบอโรป่ะนัด นัดจะยัดเลยเปล่า
ไม่ไม่อย่าให้คนเจ็บมาดิเอาเลยเอาเลยเลยเดี๋ยวบล็อกให้ทีเอาเลยเอาเลยเอาครับ
คนเจ็บคือเพื่อนพี่
เออไม้ไม้ไม้ไหนแผ่นนี้กูเล่นแล้วด้วยกูเหลือแผ่นไหนบ้างวะเนี่ยกูเหลือแผ่นไหนบ้างเนี่ยของไม้แผ่นหนึ่งของไม้แผ่นหนึ่ง
พี่อยู่แล้วแหละ
ไม้บ้านเล็กไปแล้วกูจำได้ แตกละ
ซ่อมอยู่บ้านใต้ดินนะ
ไป
แตกแล้วแตกแล้ว เฮ้ยได้ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวตายไปเลยครับเฮ้ยได้ได้มาแล้วครับได้มาแล้วได้มาแล้วไปเลยได้มาแล้วได้มาแล้วไปยับนะฮะไปยับนะฮะ
ซ่อมระเบิดว่ะสวยแล้วมันจะมาไหมเนี่ยมันอยู่กับพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นัดเราอยู่บ้านใต้ดินนะ
ได้เลยได้เลยไป
เขาคือใครอ่ะคงไม่คนรู้จักหรอกมั้ง
ไม่ไหวแล้วครับ
ต้องแทงหลังแล้วหนูว่ามันให้แทงนะ
เฮ้ยไม่มีไม่ได้ใส่
หนูว่าเขาให้แทง อ้าวไม่ได้ใส่มาเหรอ
เฮ้ยเพื่อนใครวะน่ะเอาจริงเหรอ ถ้ายกถ้ายกมา คือคือปล่อยตายก็ได้นะคือพี่เหนื่อยว่ะพี่ก็แก่แล้ว เสาไหนโอ้เสาหน้าโรงเรียนไม่ทันไม่ทันไปเลยเลย เดี๋ยวดูชื่อดูชื่อชื่อฆาตกรแป๊บนึง มีการย่อให้ด้วย ตอนนี้ฆาตกรจะมีสองประเภทครับคือ มีเพื่อนร่วมกับคุณกับมีเพื่อนร่วมกับเพื่อนคุณเดี๋ยวดูก่อน
นัดเราตายแล้วนะลาก่อน
บล็อกให้
ไว้เจอกัน บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมอยู่บ้านเหลี่ยม
ไม่รู้จักผีคนนี้
นัตตี้ช่วยด้วย
ขึ้นเบียดงา
เอ้
<laughs>
ยเอ้ยเขายังตามอยู่ สวยแล้วสวยแล
หลุมอยู่ห้น้ารถเลยหน้ารถเก๋งอะ
ว โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตรงนี้
เฮ้ยไม้แผ่นนี้พี่พับไปแล้วพับเมื่อกี้
โหท่อเอ้ยไม่ฮุกข้างหน้าเลยนะเห็น เราตายแล้วถ้าเขาอุ้มเราก็คือตายเพื่อนก็ไม่มีฮิวตัวเองใช่ไหม
เพื่อนตายเหมือนกันเพื่อนมีไม้อยู่เพื่อนมีไม้เพื่อนมีไม้ต้องพับเพื่อน เออหนึ่งพันเลย
สวย
โอ้ยบอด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 
นัด นัดเอางี้เลยเหรอ เขากลับมาปะเนี่ย
กลับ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 
โหถ้าเก็บแต่
นัดนัดเขากลับหนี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 
ห้ารอดนะเนี่ย
นัดเพื่อนบอกโอ้ my goodness
เพื่อนมีสปินแต่น่าจะแตกอยู่ดี
ถ้าเก็บ แต่เก็บ ห้าตั้งนานนะ
ไม้เพื่อนไม้ไม้เพื่อนไม้ทันไหมวะไม้ไม้ไม้หลอกไปว่ะเออพับก่อนเลย
เราเต็มแล้วแต่ว่าเพื่อนก็ไม่น่ารอด
ไม้บ้านเล็กไปแล้วเพื่อน เฮ้ย เอาวัว ได้อีกรอบนึง
เพื่อนเป็นไงบ้าง
ได้อีกรอบนึงได้อีกรอบเพื่อนวนรอบใหญ่เลยเหรอ ไม่ทันว่ะ เพื่อนวนรอบใหญ่
เฮ้ยไม่นะมันอุ้มเพื่อนเลยนัตตี้
ใช่
ท่อเกิดได้อุ้ยเพื่อนเฟสแรกด้วยโอ้โห
อ๋อหนูว่าไม่เพื่อนช่วยจัง
เรา ก็เฟดแล้ว
เพื่อนมีอะไรหลุดหุกเหรอ
นี่ ไม่มีไม่มีทุกตอนนี้ทุกคนตรงเนี้ยตายหมดละเดี๋ยวเพื่อนต้องสี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
กูรอท่อเลย <laughs> นัดคานมารอท่อ
เพื่อนสี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนสี่เปอร์เซ็นต์
ท่ออยู่กลางแมปเนี่ยตรงที่เราคานไปนอนเมื่อกี้เพื่อนไม่สี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
ตอนรถเก่งอะรถเก่งอะ เพื่อนไม่หลุดว่ะ
อย่า
โอ้ยเพื่อนไม่สี่เปอร์เซ็นต์
ตาย
เพื่อนเราเฟดหนึ่งอยู่ขอเพื่อนไปสี่เปอร์เซ็นต์ด้วย
สี่เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเสาเสาข้างหน้าไม่มีนะเดี๋ยวเสาข้างหลังอะหลังนัดอะ
เพื่อนไม่รู้
เอานะเสาหลังนัดไกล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 กว่านี้เว้ย
ข่าวด้านข้าง
เพื่อนจะปล่อยตายไหมน่ะนั่นเรียบร้อยนัดอดเลย
ไม่ไม่มัน มันเออวางปล่อยตายจริงด้วย
อะไรกันคะ
ไปอะดรีนาลีน
เลยอยู่
จังหวะนี้อะดรีนาลีนหยอก
เขาคือใครนี่
ไม่รู้จักนี้
เขาบอก เขาบอกว่าหนูมีเพื่อนร่วมกันหนึ่งคน
หนูเป็นเพื่อนร่วมกัน
อ๋อคน คนนี้เหรอแต่หนูก็ไม่ค่อยได้เล่นกับคนนี้นะ
ไม่หนูมีเพื่อนร่วมกันคือหนูมีเพื่อนร่วมกันใช่ป่ะแต่พี่ไม่มีไงพี่ไม่คุ้น
ใช่ หนูงงกับเขามากเลย ดูเขาดิ Oh my goodness มีเพื่อนร่วมกันกับหนูหนึ่งคน
แต่พี่ไม่มี นั่นแหละ
ดูแลอุ้ยกลืนกินพี่อ้ำฮะโทรไฟที่หนูแกะไปใช่ไหมเอ้ยโทรไฟที่พี่แกะไปปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม อืม อร่อย อ่า